จะมาทำเป็นเมนูนมเจกับตัวซอสผลไม้ต่างๆเลยนะคะ อร่อย ก็ไม่หวานมากนะคะ อร่อยอะสตรอเบอรี่กลายเป็นแบบเหมือนมันจะมีความหอมเหมือนน้ำอ้อยจริงๆด้วย สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูเจอร่อยๆนะคะแล้วก็ได้สุขภาพแน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้เน่จะมาทำเป็นเมนูนมเจกับตัวซอสผลไม้ต่างๆเลยนะคะวันนี้ค่ะเน่ก็มีซอสผลไม้ที่เราทำกันเอาไว้เองนะคะก็คือมีซอสสตรอเบอรี่นะคะก็คลิปซอสสตรอเบอรี่มีไปแล้วซอส mixed berry อันนี้เป็นพีชนะคะซึ่งพีชเนี่ยเราจะมีซอสพีชแล้วเราก็ยังมีตัวเรียกว่าเป็นพีชชิ้นแบบนี้นะคะและเน่ก็จะมีตัวกีวีด้วยนี่นะคะก็อันนี้เป็นซอสที่เน่ทำเก็บเอาไว้ค่ะซึ่งเราไปร้านกาแฟเนี่ยเราสามารถทำเก็บเอาไว้แบบนี้ได้เลยนะคะก็เขาจะสามารถอยู่ได้ประมาณสัก2อาทิตย์อะค่ะแช่เย็นเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยพอลูกค้าสั่งก็ตักทำเมนูได้เลยนะคะโอเคค่ะวันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูเจนะคะเพราะฉะนั้นค่ะตัวนมผงเจที่เน่จะใช้เน่ก็คือใช้เป็นตัวนมผงธัญพืช2ตัวนี้นะคะก็คือผงธัญพืชจืดนะคะของ Smart Nurse กับผงธัญพืชหวานของ Smart Nurse นะคะก็เรียกว่าเป็นธัญพืช 100% เลยค่ะมีถั่วมีข้าวมีกะทิมีข้าวโพดนะคะที่ผสมกันเอาไว้ค่ะก็รับรองว่าดีกับสุขภาพหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะพอเราเป็นร้านกาแฟใช่ไหมคะเวลาที่เราจะตักเป็นผงผงผงอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันตักยากใช้ยากเนาะแล้วก็ตวงเติงอะไรพวกนี้ค่ะเนี่ยก็เลยจะมาแปลงร่างเขาเป็นน้ำนมไปเลยอย่างนี้นะคะเริ่มต้นจากเดี๋ยวเราจะมาแปลงผงธัญพืชจืดก่อนนะคะผงจืดเนี่ยค่ะจริงๆแล้วถ้าตรงหน้าซองเขาจะบอกเรานะคะว่าให้เราอะค่ะผสมตัวผงธัญพืชเนี่ยที่20 กรัมกับน้ำ70 ml นะคะทีนี้ซึ่งถ้าเราจะใช้ทั้งถุงเนี่ยเป็นถุง500 กรัมค่ะ500 กรัมเนี่ยก็คือถ้าเราจะใส่น้ำจริงๆเนี่ยมันควรถ้าตามที่เขาบอกเลยเนี่ยก็คือควรจะใส่น้ำอยู่ที่ 1,750 ml นะคะแต่ทีนี้คือสำหรับเน่ค่ะเน่มีความรู้สึกว่ามันเยอะไปอะค่ะเราอยากได้นมที่เข้มข้นหน่อยเน่ก็เลยจะเป็นอัตราส่วนที่เน่จะทำนมจากผลธัญพืชจืดนะคะก็คือ1:3 ก็คือผงธัญพืชเนี่ย500 กรัมค่ะเดี๋ยวเน่จะใส่น้ำที่ 1,500 ml นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเน่จะมาผสมตัวนมสดก่อนเลยนะคะ เราก็จัดการเลยค่ะเทนมสดนะคะตัวนมผงธัญพืชเนี่ยค่ะเนี่ยจะผสมเอาไว้เป็นนมที่แบบเหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนเรากำลังทำงานอยู่ที่ร้านเลยอย่างนี้นะคะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอเราทำเมนูกาแฟชาโกโก้ในคลิปต่อๆไปอะค่ะก็คือมาอิงตัวนมจืดของเราตรงนี้ได้เลยนะคะ500 กรัมค่ะใส่หมดเลย อันนี้นะคะเป็นนมผงจืดค่ะ500 กรัมเสร็จแล้วเนี่ยใส่น้ำที่ 1,500 ml นะคะ เราจะคือถ้าให้ดีนะคะใช้เป็นประมาณน้ำอุ่นนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นร้อนจัดก็ได้นะคะหรือว่าถ้าจะใช้เป็นน้ำไม่เย็นจริงถามว่าถ้าใช้เป็นน้ำไม่ร้อนได้ไหมก็ได้นะแต่จริงๆแล้วถ้าน้ำไม่ร้อนนะคะมันก็อาจจะแบบละลายช้านิดนึงนะคะเราก็น้ำร้อนร้อนหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้นี้ 1,000 ml นะคะคราวนี้อีก 500 ml ค่ะใส่ไปเลย แล้วเราก็คนค่ะ แค่นี้เราก็จะได้นมจืดเรียบร้อยแล้วนมจืดเจนะคะ คน สุดท้ายเราจะได้นมมาประมาณ2ลิตรนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราผสมด้วยอัตราส่วนแบบนี้ค่ะตัวผงธัญพืช1ถุงอะค่ะเราจะได้นมเท่ากับเปรียบเทียบนมสดคือ1แกลลอนเนาะอันนี้ก็คือเท่ากับ2ลิตรประมาณนี้นะคะ ก็เอาไว้ใช้ทำเป็นเมนูใส่นมต่างๆได้เลย นี่นะคะ น้ำนมได้เรียบร้อยแล้วค่ะโอเคตอนนี้ได้น้ำนมเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นะคะหลังจากที่เราผสมตัวนมจืดเก็บเอาไว้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเรามาทำผสมนมข้นหวานกันบ้างค่ะ เนี่ยก็จะทำนมข้นหวานเก็บเอาไว้สำหรับทำเมนูกาแฟชาโกโก้ต่างๆได้เลยนะคะอัตราส่วนของนมข้นหวานเน่ค่ะก็คือ1ต่อ1นะคะไม่เหมือนกันนะนมข้นจืด1ต่อ3นมข้นหวาน1ต่อ1คือนมผงหวานเนี่ยค่ะ1ส่วนแล้วก็น้ำ1ส่วนเพราะฉะนั้นเน่ใช้นมผงหวานเนี่ย500 กรัมเน่ก็เลยจะใส่น้ำไปที่500 ml เลยนะคะ เน่ก็เตรียมเลยเทน้ำรอก่อนก็ได้ค่ะน้ำ500 ml นะคะ อันนี้นะคะประมาณ500 ml ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่ก็ตัดเลยค่ะ หมดถุงเลยเราจะทำนมข้นหวานกันเวลาที่เปิดมานะคะอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือมันจะมีตัวกันชื้นนี่ด้วยนะคะอย่าลืมเผลอใส่ลงไปด้วยล่ะเอาออกนะคะแล้วเราก็ เทนม เราก็คนนะคะค่อยๆคนไป ค่อยๆเทไปเดี๋ยวล้นค่ะ ไอตัวผงกันชื้นนะคะก็ส่วนมากจะมีในนมไอตัวผงหวานนะคะตัวผงจืด มันไม่มีนะเผื่อใครบอกเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีนะคะ ภาชนะเล็กไปไหมเนี่ยอันนี้เป็นเหยือก1 ลิตรนะคะ ก็อันนี้เท่ากับว่าเป็นผงหวานที่1ถุงเลยค่ะ500 กรัมนะคะเราทำนมข้นหวานกันเอาไว้จ้า สีเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะเห็นไหมมีความแบบนมข้นหวานเขาก็จะออกแนวสีขุ่นๆหน่อยเหมือนนมข้นหวานเลยเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมเขาละลายง่ายมากๆเลยซึ่งนมพวกนี้นะคะนมที่เน่ผสมเอาไว้เนี่ยค่ะเราสามารถแช่เย็นเก็บเอาไว้ได้อาทิตย์หนึ่งนะคะก็เพราะฉะนั้นเราทำเป็นนมสดเป็นแบบนมจืดแล้วก็นมข้นหวานเก็บเอาไว้แบบนี้ได้เลยค่ะโอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำเมนูกันดีกว่านะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเดี๋ยวเน่จะมาเริ่มต้นด้วยเมนูนมสดผลไม้ต่างๆแบบนี้เลยนะคะก็ทำขายก็ได้ทำทานที่บ้านก็ได้ค่ะก็เราจะใส่เป็นซอสผลไม้ที่เราทำเองนี่แหละนะคะแล้วเน่จะทำเป็นแบบ3แก้วเลยนะคะก็คือแก้ว12ออนซ์16ออนซ์แล้วก็22ออนซ์ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะง่ายๆเลยเราก็เอาเตรียมแก้วมาเลยค่ะเริ่มต้นที่แก้ว12ออนซ์นะคะ12ออนซ์เราทำเมนูอะไรดีเราทำเป็นซอสพีชแล้วกันค่ะ12ออนซ์นะคะเนี่ยก็จะเอาซอสพีชมาเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ เอาซอสเนี่ยคือจริงๆแล้วเราจะเทเอาเท่าที่เราแบบต้องการก็ได้นะคะแต่ว่าเนี่ยเอาหวานแค่แบบไม่ต้องมากค่ะ เราจะใส่แค่ประมาณสัก20 ml ค่ะแล้วก็หาถ้วยตวงมานะคะ20 ml ความข้นของซอสแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะอันนี้นะคะประมาณ20 ml ค่ะนี่ว่าหวานประมาณนี้ก็ได้อยู่ เทลงไป พอเราใส่ซอสพีชลงไปนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคือหวานมากหวานน้อยคือเราสามารถที่จะแบบว่ากำหนดของเราเองได้เลยนะคะว่าอยากจะได้ใส่มากใส่น้อยค่ะเสร็จแล้วค่ะพอเราใส่ซอสพีชเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตักน้ำแข็งเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเนจะเทนมรสจืดของเรานะคะที่เราทำเอาไว้เนี่ยค่ะลงมาที่5ออนซ์ค่ะ150 ml นะคะ อันนี้เป็นนมจืดค่ะเราก็เทได้เลย แล้วเราก็ตามด้วยตัวเนื้อพีชนะคะ แล้วก็ตักได้เลยค่ะ มาโปะหน้าหน่อย เห็นไหมคะแค่นี้เราก็จะได้มาเป็น นมสดพีชเรียบร้อยค่ะง่ายๆเลยเห็นไหมคะที่นี่ใช้เป็นนมจืดอย่างเดียวเพราะว่าความนมจืดเขามีความหวานหน่อยๆอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องเพิ่มความหวานให้เขาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้มาได้ความหวานจากตัวซอสพีชตัวเนื้อพีชเราด้วยนะคะก็ใส่นมจืดอย่างเดียวเลยแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะได้แบบให้หวานขึ้นมาก็เราสามารถใส่ตัวนมข้นหวานที่เราทำเอาไว้แล้วได้นะคะ นี่ก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเมนูนมสดพีชแก้ว12ออนซ์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูแก้ว16ออนซ์กันบ้างนะคะสำหรับสูตรแก้ว16ออนซ์ค่ะเดี๋ยวนี้จะใส่เป็นสตรอเบอรี่แล้วกันเนาะสำหรับซอสสตรอเบอรี่นะคะนี่ก็จะใส่มาที่1ออนซ์ครึ่งนะคะนี่ค่ะเต็มแก้วเลยนะคะแล้วก็เทไปเลยแต่ว่าถ้าใครอยากจะหวานมากหวานน้อยก็ปรับเอาได้นะคะ เพราะว่าด้วยตัวซอสสตรอเบอรี่เนี่ยใส่เยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้มีความมีเนื้อสตรอเบอรี่เหมือนตัวพีชอย่างนี้นะคะเนี่ยพยายามให้เห็นความแตกต่างค่ะว่าถ้าเราใส่เวลาที่เป็นซอสอย่างเดียวใส่ประมาณเท่าไหร่ หรือถ้าเราใส่เวลาที่เราแบบมีเนื้อของเขามาเพิ่มด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องลดซอสลงเนาะ จะได้ไม่เปลืองต้นทุนเรา แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือได้ไม่หวานเกินไปนะคะ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้มาเป็นนมสตรอเบอรี่แล้วก็เติมน้ำแข็งค่ะ แล้วเราก็เทนมจืดของเรานะคะ ลงมาที่ 6 ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ นมสดสตรอเบอรี่เจด้วยนะดีกับสุขภาพด้วย ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็หวานมากหวานน้อยเพิ่มรสกันเอาเนาะค่ะ ทีนี้มาดูแก้ว 22 ออนซ์กันบ้างนะคะ 22 ออนซ์ เดี๋ยวนี้จะเสิร์ฟเป็นแบบซอสกีวีแล้วกันค่ะ ก็ตัวกีวีอันนี้เน่ไม่ได้ทำเป็นซอสเหลวนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ก็คือจะทำมาเป็นแบบเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเนื้อกีวีแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็ตวงเอาได้เหมือนกันนะคะสำหรับซอสกีวีค่ะ นี่ก็จะใส่มา 1 ออนซ์ครึ่งก่อนนะคะ แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ แล้วก็ใส่มา 1 ออนซ์ครึ่งนะคะ ก็ชอบมากชอบน้อยก็เพิ่มรสกันเอาได้นะคะ นี่ 22 ออนซ์เราก็จะใส่เยอะหน่อยค่ะ แต่เราใส่รองก้นมาที่ 1 ออนซ์ครึ่งก่อน เพราะว่าความเนื้อของเขาเนี่ย เดี๋ยวเรามาโปะหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ตักน้ำแข็งใส่ได้เลย สำหรับนมสดที่เราจะใส่ลงมาในแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ นี่จะใส่ที่ 8 ออนซ์นะคะ นี่ก็เทเลยค่ะ 8 ออนซ์ เห็นไหมคะ พอเราเอาผงธัญพืชมาทำเป็นนมเอาไว้อะค่ะ เวลาเราขายคือมันง่ายมากๆ 8 ออนซ์นะคะ แล้วเราก็เทเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นมกีวีของเรา เติมน้ำแข็งอีกนิดนึงเนาะ แล้วก็เราอาจจะมีความกิ๊บเก๋นะคะเพิ่มกีวี top หน้าไปอีกนิดนึงแบบนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ได้มาเป็นนมสดกีวี เทศกาลเจนี้เราเมนูเราเยอะแยะมากเลยนะคะ ก็เรียกว่าเราอยากจะลูกค้าอยากได้เมนูอะไรล่ะ กาแฟชาโกโก้นะคะ นมเนมเดี๋ยวจัดให้ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็คือเป็นนมสดกีวี นมสดสตรอเบอรี่ แล้วก็นมสดพีชค่ะ แก้ว 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ 22 ออนซ์นะคะ ก็สำหรับอัตราส่วนก็ไปลองปรับเปลี่ยนแค่ซอสเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ลองเปลี่ยนซอสดูอย่างเงี้ยค่ะ นี่มาแชร์ให้นะคะสำหรับซอสก็อย่าลืมนะคะ ไปดูตามคลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวไงก็จะ ใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าเราได้ตัว นมเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราชิมแก้วเดี๋ยวเราชิมแก้วแรกกันก่อนเนาะแก้วแรกนะคะ นมพีช อร่อย ก็ไม่หวานมากนะคะ ไม่ว่าได้เลย มันทำขายช่วงเมนูเจเนี่ยค่ะ คือจริงๆเนี่ยชอบความแบบเหมือนเราได้เนื้อพีชอะได้เคี้ยวด้วย ต้นทุนของพีชพวกผลไม้เชื่อมต่างๆก็ไม่แพงเลยนะคะ เฉลี่ยเน่เฉลี่ยให้ค่ะจะตกอยู่ที่ประมาณแก้วประมาณ5บาท ค่าผลไม้เนาะ แล้วก็พอเราก็เท่ากับว่ามีแค่ค่านมสดเพิ่มเท่านั้นเองนะคะ อร่อยอ่ะสตรอเบอรี่ คือเขาจะไม่หวานมากค่ะนี่ว่ากำลังดีเลย ไม่หวานเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆไม่ต้องชิมก็ได้นะ แต่ก็ชิมเพราะอยากชิม กีวีอร่อยมาก กีวีน้องเขาบอกว่า รสชาติเหมือนอะไรนะบี
น้ำอ้อย
เหมือนน้ำอ้อย เออ ใช่
หอม
ใช่นะอย่างบีเขาบอกอะค่ะ กีวีเชื่อมเนี่ย กลายเป็นแบบเหมือนมันจะมีความหอมเหมือนน้ำอ้อยจริงๆด้วย เชื่อมกีวีได้เป็นน้ำอ้อย แต่ว่าอร่อยจริงๆนะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือพอเราทำตัวผงธัญพืชนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าเวลาที่ถ้าเราคิดต้นทุนนะคะ โดยคร่าวๆเลยเนี่ย 1ถุงเราก็จะได้นมประมาณ2ลิตรใช่ไหมคะ อย่างแก้วเนี้ยค่ะ ค่านมเราจะอยู่ที่ประมาณแค่10บาท อย่างนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ อันนี้ประมาณ12บาท อันนี้ก็คือประมาณ14บาทแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นต้นทุนของเรานะคะ แล้วก็มาบวกค่าผลไม้ ค่าน้ำแข็ง ค่าแก้วก็ว่ากันไปนะคะ ได้มาแชร์ให้นะคะสำหรับเมนูเจสำหรับเทศกาลเจคราวนี้ค่ะทำง่ายๆได้สุขภาพแบบนี้เลยนะคะ ถ้ายังไงไปลองทำดูแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ หรือว่าอยากจะให้ได้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูแบบไหนบอกมานะคะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนูนมสดกีวีนมสดพีชแล้วก็นมสดสตรอเบอรี่ค่ะ 3 สูตร 3 แก้วเลยนะคะ 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ ที่สำคัญเป็นนมสุขภาพเลยค่ะ นมเจ นมธัญพืชผงที่แบบว่า ดื่มแล้วไม่รู้สึกว่าทานเจเลยอย่างนี้นะคะ ก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ